เขามีศักยภาพสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้
เขาไม่ใช่ปัญหาของสังคมค่ะ
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ It's Ok to be Different นะครับการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หรือว่าหลักสูตรเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระดับปฐมวัย อยากจะเรียนว่าเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเนี่ยนะครับมีเรื่องของพัฒนาการนะฮะที่จำเป็นต้องมีระบบในการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ผู้ปกครองรวมทั้งครูผู้ฝึกเนี่ยจะต้องทำงานร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของหลักสูตรการช่วยเหลือเด็กในระดับปฐมวัยเนี่ยจึงเป็นความจำเป็นที่เราต้องมาเรียนรู้ด้วยกัน รายการวันนี้ก็จะพาท่านไปพบกับศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นศูนย์ที่จัดบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสำหรับเด็กพิเศษทุกประเภท แล้วที่สำคัญเนี่ยมีโปรแกรม มีนวัตกรรม แล้วก็มีกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆมากมาย รวมทั้งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็จะได้รับความรู้จากนักวิชาการ โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ จังหวัดนนทบุรีที่กรุณามาให้ข้อมูลเราในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญพบกับท่านได้เลยครับ
สำหรับเด็กที่มารับบริการทางการศึกษาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษมีจำนวนทั้งสิ้น เก้า ประเภทนะคะจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของเราในทุกประเภทรวมกันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า คน มีบุคคลออทิสติกมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมาก แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดด้วยว่าสาเหตุของการเกิดบุคคลออทิสติกเนี่ยเกิดมาได้อย่างไรนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองเมื่อทราบว่าลูกมีภาวะออทิสติก ไม่ทราบว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร ให้ท่านมาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรี หรือว่าศูนย์การศึกษาพิเศษที่อยู่ในจังหวัดของท่าน เรามีหลักสูตรที่ให้การช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ซึ่งหลักสูตรนี้เราเรียกว่า หลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เราจะมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของเด็กไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสุขภาพ โรคประจำตัวต่างๆ จากนั้นเราก็จะมีการคัดกรองแล้วก็ประเมินความสามารถพื้นฐานให้กับเด็กทุกคนที่มารับบริการ ผู้ที่ประเมินความสามารถพื้นฐานก็จะประกอบไปด้วยนักสหวิชาชีพ ครูประจำชั้น ครูฝึกพูด ร่วมกันประเมินกับผู้ปกครอง เมื่อเราได้ผลการประเมินเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเรียนเชิญผู้ปกครองมาจัดทำแผนเพื่อที่จะพัฒนาเด็กไปด้วยกัน นั่นก็คือแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เมื่อเด็กมีความพร้อมสามารถที่จะไปเรียนที่อื่นได้ ในภาคเรียนที่สอง จะมีการประชุมร่วมกันกับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเลือกสถานศึกษาที่เหมาะสมสำหรับเด็กของท่านค่ะ ในหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ คุณครูจะสอนให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรู้จักวิธีการในการฝึกลูกในระยะแรกเริ่ม เราจะมีครูการศึกษาพิเศษที่จบทางด้านนี้มาโดยเฉพาะ แล้วก็มีนักกายภาพบำบัดเพื่อที่จะประเมินกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เรื่องของการเดิน การวิ่ง พัฒนาการโดยรวม มีนักกิจกรรมบำบัดที่จะประเมินในการใช้กล้ามเนื้อมือ ระบบประสาทสัมผัสต่างๆ รวมถึงมีการแก้ไขปัญหาทางด้านการสื่อสาร ไม่ต้องอายนะคะ พาเขามารับบริการได้เร็วที่สุดเราก็จะช่วยเขาได้เร็วที่สุดเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เขามีพัฒนาการใกล้เคียงกับเด็กทั่วไปมากที่สุด
มีการให้บริการใน ห้า พัฒนาการด้วยกัน อย่างแรกคือพัฒนาการด้านร่างกาย เป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็มัดใหญ่ มัดเล็กก็คือการใช้กล้ามเนื้อมือในการหยิบจับสิ่งของชิ้นเล็กๆ หรือว่าการใช้กล้ามเนื้อมือในการขีดเขียนต่างๆค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งของพัฒนาการด้านร่างกายก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดิน การกระโดด หรือแม้กระทั่งการใช้แขนในการโยน หรือว่ารับลูกบอล พัฒนาการที่สองก็จะเป็นพัฒนาการด้านอารมณ์ค่ะ จะเป็นการฝึกกระตุ้นให้เด็กออทิสติกสามารถใช้อารมณ์รับรู้และก็แสดงออกอารมณ์ที่เหมาะสม ส่วนพัฒนาการที่สามเป็นพัฒนาการด้านสังคม จะเน้นการฝึกกระตุ้นพัฒนาการทักษะในชีวิตประจำวันของเขานะคะ รวมถึงการฝึกการเข้าร่วมสังคม สำหรับพัฒนาการที่สี่คือพัฒนาการด้านสติปัญญา กระตุ้นพื้นฐานทางด้านวิชาการ รวมถึงการแสดงออกทางการพูดและการสื่อสารส่วนพัฒนาการสุดท้ายจะเป็นพัฒนาการด้านทักษะจะเป็นเฉพาะความพิการ เราก็จะเน้นตามประเภทความพิการของเขาค่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามานะครับลูกจะไม่ไม่มีการเข้าสังคมไปกับเพื่อนไม่ได้เลยครับไม่เข้ากลุ่มไม่ทำงานไม่ไม่ทำการบ้านไม่เขียนหนังสือนะครับมาอยู่ที่นี่เริ่มได้ฝึกเริ่มได้เรียนรู้เริ่มเขียนเริ่มอ่านเริ่มออกเสียงเขาจะเริ่มมีวินัยในการทำงานมากขึ้น วาดรูปเป็นตื่นเช้ามารู้จักแต่งตัวสามารถใส่กางเกงได้ สวมเสื้อเองได้ติดกระดุมเองได้ครับทุกวัน ตอนแต่ก่อนไม่เคยทำนะครับมาอยู่นี่ทำได้ครับรู้สึกว่าพัฒนาการเขาดีขึ้นมากครับสำหรับบุคคลที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับทางศูนย์จะบริการฟรีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีลูกเป็นบุคคลออทิสติกมีทุนการศึกษาให้ด้วยมีอาหารกลางวันมีครูฝึกพูดมีฝึกทางด้านร่างกายก็มีนะครับทางสติปัญญาก็มี ผมคิดว่าพร้อมครับที่นี่พร้อมมากครับที่จะดูแลลูกหลานของท่านครับที่จะเข้ามา มาศึกษาอยู่ที่นี่ครับผม
ตอนนั้นน้องอายุสักประมาณหกขวบอะค่ะ อาละวาดหนักเลย ตั้งแต่เริ่มเข้ามาคุณครูทางศูนย์นนท์ก็ให้คำแนะนำมากมายเลยค่ะ กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพาน้องไปออกกำลังกาย คุณครูก็จะส่งวิดีโอให้แม่ดูฝึกตามค่ะ พัฒนาการของน้องก็เริ่มดีขึ้น จากอาละวาดค่อยๆหายหาย ก็มาบอกคุณครูว่าน้องดีขึ้นเยอะเลยค่ะคุณครู จากที่นอนดิ้นกับพื้นไม่มีแล้ว พอเขาได้ทำอะไรเขาทำได้แล้วเราชม กอดเขาหอมเขาให้รางวัลเขาแบบ เขาอยากทำอีก แล้วแม่รู้สึกว่าตั้งแต่มาเรียนศูนย์นนท์หนึ่งไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วเนาะ เป็นการแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้ว ลูกมีพัฒนาการดีขึ้น รู้สึกขอบคุณทางศูนย์นนท์ที่คุณครูทุ่มเทกับนักเรียนมาก แบบกลับบ้านก็ยังถามไทย แม่ต้องการอะไรส่งวิดีโอให้ แล้วก็ตอบรับมาว่าน้องทำได้ไหม ก็จะประสานกันอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังผู้ชมก็คงได้รับเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมีเพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจเพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า